ระบอบการเมืองที่ควบคุมไว้ ไม่ให้คนรุ่นใหม่ ออกมาแสดงศักยภาพได้ ระบอบการเมืองที่กักขังด้วยวิสัยทัศน์ของคนรุ่นเก่า มันกีดกันมันผลักไส
ในวันนี้หนูก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่ามันเป็นจริงอย่างที่พวกหนูพูดไหมหนูพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากฎหมายตัวนี้ มันยอมรับได้ไหมหนูพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ทำในวันนี้มันเป็นความยุติธรรมไหม
วันที่เกิดวิกฤต มีนักการเมืองสักกี่คน ที่เดินเข้าหาประชาชน ถูกไหมเรามองในภาพรวมแต่ถามว่าที่ ภาพใหญ่เลยก็คือรัฐบาลทำงานล่าช้าอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ชอบ
ผมส่วนสังเกตนะฮะ ผมเรียนไว้ ในช่วงเดือนพฤษภาคมภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นเกมมันจะบีบเห็นไหมฮะเรื่องของธรรมนัสกลับกลายมาเป็นประเด็นทางการเมืองหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นใช้ในการโจมตีรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์แล้วก็ไปโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องของธรรมนัสเป็นหนึ่งในกรณีที่ถาโถมถาโถมถาโถมขึ้นมานะครับโดยอ้างเรื่องความยุติธรรมและความถูกต้อง นะครับตอนนี้มีสีไหนบ้าง ทั้งฝั่งเสื้อแดง ฝั่งเสื้อส้ม ฝั่งเสื้อเหลืองและฝั่งเสื้อฟ้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทาง Facebook รับชมทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องราวของธรรมนัสที่ตอนนี้ก็กำลัง go so big นะฮะไปกันใหญ่นะ go so big ไปกันใหญ่และที่สำคัญตอนนี้ก็นายกรัฐมนตรีนะพลเอกประยุทธ์ได้ส่งคนไปแจ้งความดำเนินคดีกับพรรคก้าวไกล
มีดำเนินคดีหนึ่งแอดมินเพจพรรคก้าวไกลแล้วก็ ระบุชื่อได้ไหมนายชัยธวัฒน์ถูกไหม
ก็เลขาพรรคครับผมครับครับผม
เลขาพรรคกับอีกคนหนึ่งคือ
แอดมินเพจ
อีกคนหนึ่งนี่จะเป็นลักษณะ
โดนไหมฮะธีรัชชัยนี่โดนไหม
ธีรชัยนี่ท่านจะเป็นลักษณะเป็นการพูดในลักษณะที่ว่า โต้แย้งคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับในประเด็นที่ขึ้น โพสต์ข้างหน้าตาม
เคสนี้คือแจ้งสอง
ครับผมครับ
แอดมินเพจนี่คือทราบชื่อไหมคะหรือว่าแจ้งเป็น
เดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบครับผมครับ
อ๋อก็คือแจ้งไป
เพราะว่าเราตรวจข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ปรากฏ
ค่ะ ก็คือแจ้งไปว่าเป็น แจ้งความตัวแอดมินเพจ
ครับผม ครับผมครับ
โอเคค่ะ
ได้ครับผมครับดีครับ
การทิศทางการพัฒนาประเทศ ภาครัฐมีบทบาทที่สำคัญ ไม่ใช่ต่อการทิศทางพัฒนาประเทศเท่านั้นแต่กับ ภาครัฐก็มีบทบาทสำคัญมากในการทำให้คนหนุ่มสาวมีความหวังถึงสังคมที่ดีกว่า ระบอบการเมืองที่ปิดกั้น ระบอบการเมืองที่ควบคุมไว้ ไม่ให้คนรุ่นใหม่ ออกมาแสดงศักยภาพได้ ระบอบการเมืองที่กักขังด้วยวิสัยทัศน์ของคนรุ่นเก่า มันกีดกันมันผลักไสให้คนรุ่นใหม่ไม่อยากจะอยู่ในสังคมต่อไป นี่คือ wake up call นี่คือ สัญญาณอันตราย ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงว่าเราไม่ตระหนักถึงปัญหานี้ จะเกิดปรากฏการณ์สมองไหลเหมือนที่เกิดขึ้นกับประเทศไต้หวันในทศวรรษที่ 1970 มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องตระหนักถึงปัญหาร่วมกัน 3 ข่าวนี้ มีความเชื่อมโยงบางอย่างซึ่งอาจจะ มองเห็นไม่ชัดนักถ้าเราไม่ได้ศึกษา แต่ถ้าเราไปศึกษาดูในรายละเอียดเราจะเห็นว่าไต้หวันเป็นตัวอย่างที่ดีผมอยากจะเชื้อเชิญทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งสิ้นหวังกับสังคมไทยมาร่วมสร้างสังคมไทยที่ความฝันของรัฐทิศทางการพัฒนาประเทศกับความฝันของคนในสังคม มันยึดโยงกันมันไปในทิศทางเดียวกัน
ที่หนูโดนนะคะมันพิสูจน์ได้หลายอย่าง อย่างหนูเป็นเด็กคนหนึ่งที่แฟนที่อายุแค่11แล้วก็สิ่งที่พวกหนูพูดตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ หรือสิ่งที่คณะแสดงทุกท่านแสดงทุกคนสู้มาตั้งแต่ปี 51 52 53 มาตลอด ในวันนี้หนูก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่ามันเป็นจริงอย่างที่พวกหนูพูดไหมหนูพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากฎหมายตัวนี้ มันยอมรับได้ไหมหนูพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ทำในวันนี้ มันเป็นความยุติธรรมไหม ก็อยากจะให้คนทั้งบ้านทุกคน ได้วิเคราะห์กันเองหนูไม่ได้มีอำนาจใดในการจูงใจใครทั้งนั้นแต่หนูสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้
ในวันที่ คุณจะขอคะแนนเสียงในวันเลือกตั้ง คุณเข้าหาประชาชนทุกซอกทุกมุมน้ำท่วมคุณก็เดินลุย ลูกเด็กเล็กแดงคุณไหว้หมด แต่พอในวันนี้วันที่เกิดวิกฤต มีนักการเมืองสักกี่คน ที่เดินเข้าหาประชาชน ถูกไหมเรามองในภาพรวมแต่ถามว่าที่ ภาพใหญ่เลยก็คือรัฐบาลทำงานล่าช้าอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ชอบแต่ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องขับไล่รัฐบาลนะไม่ใช่ และก็ที่บอกว่าทำไม นัก เรามีสิทธิ์วิจารณ์นักการเมืองเพราะอย่าลืมว่า ในการจะเลือกตั้งแต่ละครั้งกกต.ขอความร่วมมือศิลปินดาราช่วยเชิญชวนรณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้น ดาราเองก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองการทำงานที่เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ ถูกไหมครับ แต่เราไม่ได้ไปสร้างความแตกแยก คือมันต้องแยกแยะผมเข้าใจนะว่า หลายคนกลัวเพราะว่าในยุคนี้ ใครที่แสดงเห็นตรงข้ามจะถูก เขาเรียกว่าแยกให้เป็นอีกฝั่งหนึ่งเลย ซึ่งผมก็อธิบายไว้ชัดเจนในโพสต์บอกว่าเฮ้ย คนที่ชอบทีมฟุตบอลไม่เหมือนกันน่ะ เขายังอยู่กันได้เลย เขายังเชียร์กันได้ด่าเขาจบในเกม แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ถูกไหมครับ ซึ่ง นักการเมืองก็เหมือนกันถ้าเขาทำไม่ถูกต้องเราก็ควรเป็นกระจกสะท้อนให้เขาเห็นไหมว่าเฮ้ยอันนี้เป็นเสียงของประชาชนนะฟังเสียงประชาชนหน่อยนะว่าตอนนี้ คุณทำไม่ถูกต้องนะ มันต้องรอไปแค่ไหนอีกนานแค่ไหนกำหนดแค่ไหนบอกประชาชนเขาจะได้เตรียมวางแผน ถูกไหมครับ อย่างผมแค่ยกตัวอย่างอย่างผมก็จะได้รู้ว่าหลังวันที่15นะเราจะได้ทำงานแล้วนะเพราะวันที่1มิถุนาโรงเรียนลูกจะเปิดเราก็จะได้บอกกับทางโรงเรียนได้ว่า เดี๋ยววันที่1ขอวันที่1มิถุนาหรือวันที่15มิถุนาอะไรก็ตามเดี๋ยวผมไปจ่ายค่าเทอมให้เพราะเรารู้แผนแล้วว่า มันจะมีงานที่เราได้ทำงานแล้ว
นายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทีมกฎหมายประจำตัวของพลเอกประยุทธ์นะครับได้เดินทางไปแจ้งความ Facebook นะครับก้าวไกลนะครับรวมถึงเลขาธิการพรรค และโฆษกพรรคก้าวไกลฐาน หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สน.นางเลิ้มนะครับก่อนหน้านี้นายอภิวัฒน์เปิดเผยว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบกรณีที่พรรคก้าวไกลโพสต์รูปนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนข้างพลเอกประยุทธ์ และนายกรัฐมนตรีนะครับ พร้อมเขียนข้อความในภาพว่าโจรอุ้มโจรลงใน Facebook เพจของพรรคก้าวไกลว่าได้กระทำการจริงหรือไม่ซึ่งจากการตรวจสอบข้อความที่โพสต์นั้นเข้าข่าย หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและอาจเป็นการก้าวล่วงศาลด้วย จึงอยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมหลักฐานและดำเนินคดีทางกฎหมาย ในทันที นะครับซึ่งก็มีการแจ้งความดำเนินคดีนะครับ นอกจากนี้อดิศรเพียงเกตนะครับก็ขอโทษศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีการโพสต์ข่าวหา ไม่ใส่แมสนะครับแล้วก็ขู่ว่าจะแจ้งจับผู้ว่ากทม นะครับนายกรัฐมนตรีที่ไม่ดำเนินคดีกับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ออกหนังสือชี้แจง นะครับว่าภาพที่ใช้ในการแถลงการเรื่องคดีธรรมนัสนั้น นะครับเป็นภาพเก่า นะครับในส่วนของธนาธรนะฮะก็มาโพสต์ข้อความว่าถ้าการพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญออกมานะครับ ไม่ให้ธรรมนัสมีความผิดนั้นหมายความว่าพ่อค้ายาเสพติดก็สามารถจะเป็นรัฐมนตรีได้นะครับในขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศก็มีการนำเสนอข่าว เรื่องนี้แล้วก็ธนาธรก็มีการไลฟ์สด นะครับเรื่องนี้นะครับ ปิยบุตรนะครับก็มีการปลุกที่จะมีการล้มศาลรัฐธรรมนูญนะครับบอกว่านี่คือสาเหตุที่ต้องมีการยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญและก็จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าความไม่ยุติธรรมนะครับที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะครับว่าคดีธรรมนัสมันจะเป็นเนกาทีฟผลที่ออกมาจะเป็นลบนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลจริงไหมจริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาล นะครับภาพที่ออกมานักวิเคราะห์ก็ประเมินว่าจะเป็นระเบิดเวลาทำให้รัฐบาลนี้ล้มลงมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้สูงไหมสูง นะครับนี่ว่ากันตรงๆ นะครับตอนนี้ นะครับเรื่องของธรรมนัสมันเป็นยังไงมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับยุคของณรงค์วงศ์วรรณ นะครับยุคณรงค์วงศ์วรรณเนี่ยที่มีข่าวว่าจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับหลังจากที่ ได้เสียงข้างมากที่จะโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่านะครับมีรายงานว่ามีบัญชีดำ นะจากหน่วย DEA ของสหรัฐอเมริกาไม่สามารถเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาได้เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ายาเสพติดในสมัยอดีต นะครับจนเป็นที่มาของณรงค์วงศ์วรรณนั้นไม่สามารถดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะครับมาเปรียบเทียบกับธรรมนัสว่าธรรมนัสเนี่ยโดนดำเนินคดีไปแล้วในต่างประเทศ นะครับเข้ามายังประเทศไทยนะครับแต่ว่าธรรมนัสนั้น นะครับก็กลับ โดนดำเนินคดีอีกในคดีอื่นๆอีกนะฮะแล้วก็ยังมาได้เป็นรัฐมนตรี นะครับทั้งสองกรณีนั้นมันแตกต่างกันนะประการแรกเรื่องของณรงค์วงศ์วรรณซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย นะครับไม่มีหลักฐานยืนยันใดๆนะครับว่าณรงค์วงศ์วรรณ ถูกห้ามเข้าสหรัฐอเมริกาไม่ให้วีซ่าเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดไม่มีอันนี้คือข้อแรก มันเป็นเพียงกระแสข่าวผมได้เคยถามนะผู้ที่ ทราบเหตุการณ์นะผู้ใหญ่นะที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะที่อยู่ดูเหตุการณ์เรื่องนี้มาโดยตลอด ท่านก็บอกว่าเรื่องของณรงค์วงศ์วรรณเนี่ยในสมัยก่อนมันตรวจสอบกันไม่ได้มันไม่เหมือนปัจจุบันที่มีการตรวจสอบได้มันมีแต่ข่าวขึ้นมาเท่านั้นข่าวใช้ในการโจมตีแต่ไม่มีหลักฐานอื่นใดยืนยันว่า นะครับ ณรงค์วงศ์วรรณเป็นพ่อค้ายาเสพติดนี่คือข้อแรกนะครับประการที่2เรื่องของธรรมนัส เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญตีความว่ามันเป็นเหตุนอกราชอาณาจักรไม่ใช่เหตุในราชอาณาจักรบางคนก็ไปหยิบยกเรื่องของกฎหมายยาเสพติดว่าถ้ากระทำผิดต่างประเทศแล้วหลบหนีมายังประเทศไทยก็ต้องมีความผิดตามประเทศไทยด้วยมันคนละกรณีนะครับธรรมนัสศาลทำการจำคุกตัดสินจำคุกไปแล้วนะครับพ้นโทษมาแล้วพอพ้นโทษมาแล้วมาก่อคดีอีกนะครับควรจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไหมมันอยู่ที่รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนครอบคลุมนะฮะก็ยกประโยชน์ให้จำเลยนะคือหลักของศาลก็ยกประโยชน์ให้ และก็มันไม่ใช่เป็นสิทธินอกอาณาเขตพอมันเป็นสิทธินอกอาณาเขตธรรมนัสแล้วก็เลยมีสิทธิ์ศาลตีความแบบนั้นศาลรัฐธรรมนูญตีความแบบนั้นตามรัฐธรรมนูญแต่ถ้าสมมุติว่า ในกฎหมายลูกมีการแก้ว่าคนที่ถูกดำเนินคดีนอกและในประเทศเพิ่มเติมนะครับและไปเขียนในกฎหมายลูกเพิ่มเติมขึ้นมาอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญก็ไปแก้กฎหมายลูกก็ได้นะครับอันนี้สิ่งที่ต้องเข้าใจ เรื่องของธรรมนัสนะครับทำไมธรรมนัสกลับมาประเทศไทยมีคดีอีกธรรมนัสก็ยังได้เป็นตำแหน่งยศเดิมนะที่เคยถูกถอดไปก็ได้กลับมาอีกเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะครับ ธรรมนัสเนี่ยได้ตอนสมัยยุคทักษิณเนี่ยอยู่กับทักษิณเนี่ยไม่มีใครโจมตีฝ่ายค้านไม่มีใครโจมตีธรรมนัสเลยนะประการแรกเพราะเป็นพวกเดียวกัน พอมาอยู่ฝั่งรัฐบาลปุ๊บธรรมนัสเป็นนกลไกเป็นเครื่องมือสำคัญเป็นบุคคลที่ เป็นผู้เคลื่อนไหวแทนรัฐบาลเป็นผู้เคลื่อนไหวแทนพลังประชารัฐฝ่ายค้านก็คือฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายอนาคตใหม่ฝ่ายก้าวไกลก็เลยโจมตี นะครับ ธรรมนัสได้สิทธิพิเศษ นะครับเรื่องของการงดเว้น นะครับเรื่องการงดเว้นที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของ การล้างมลทิน การล้างมลทินเกิดขึ้น2ครั้งนะครับธรรมนัสก็ได้สิทธินั้น2ครั้ง นะครับซึ่งก็ได้ทุกคนนะแต่ธรรมนัสได้ด้วยก็ได้2ครั้งพอได้ล้างมลทิน สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาก็เริ่มต้นรีเซ็ตใหม่ธรรมนัสก็ได้กลับมาและสุดท้ายเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับเรื่องนี้มันเป็นบวกหรือมันเป็นลบโอเคธรรมนัสผิดไหมจะไปร้องเรียนจริยธรรมได้ไหมได้แต่ว่าจะผิดไหมผมไม่ยากอย่างที่ผมเรียนมันยาก นะครับแต่ผลที่ออกมามันจะเป็นผลบวกหรือผลลบรัฐบาลมันก็เป็นผลลบนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองคุณส่วนสังเกตนะฮะ ผมเรียนไว้ในช่วงเดือนพฤษภาคมภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นเกมมันจะบีบเห็นไหมฮะเรื่องของธรรมนัสกลับกลายมาเป็นประเด็นทางการเมืองหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นใช้ในการโจมตีรัฐบาลนะโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์แล้วก็ไปโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องของธรรมนัสเป็นหนึ่งในกรณีที่ถาโถมถาโถมถาโถมขึ้นมานะครับโดยอ้างเรื่องความยุติธรรมและความถูกต้อง นะครับตอนนี้มีสีไหนบ้าง ทั้งฝั่งเสื้อแดง ฝั่งเสื้อส้ม ฝั่งเสื้อเหลืองและฝั่งเสื้อฟ้า ทราบว่าสส ที่จะไม่ผิดนครราชสีมาหรือว่าไงเนี่ย นะครับก็ทำหนังสือนะครับเปิดผนึกอย่างเป็นทางการนะครับสส ของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ นะซึ่งชื่อว่าอันวาสาและสสพรรคประชาธิปัตย์ เขต7นะครับได้โพสต์ข้อความว่าพรรคประชาธิปัตย์ควรให้โอกาสใช้โอกาสนี้แก้ไขปัญหาของประเทศของชาติด้วยการถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลเพื่อเปิดโอกาสให้มีการเปลี่ยนแปลงกลไก ของระบอบประชาธิปไตย คงเห็นชัดขึ้น ชัดเจนนะ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าการนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปภัยธรรมชาติภัยการสิ่งที่ตามมาก็คือมันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเรียกว่าการหลักการต่อต้านการรัฐประหาร ล่อเร่งล้ม นะครับตอนนี้เข้าสู่กระบวนการล้มเนี่ยจะหมายถึงทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรคจะรวมกันเป็นหนึ่งต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทันที นะครับเรื่องของธรรมนัสก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ทางออกมีไหมมีนะครับผมเคยเรียนไว้ว่าสุดท้ายปลายทางของมันจะบอพ้นโควิด -19 ก่อนมันจะเกิดม็อบขึ้นมาลุ่มลุ่มขึ้นมาเลยคราวนี้มันจะมากันทุกสี นะครับแต่ก่อนจะเกิดม็อบขึ้นมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะต้องแก้ไขนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองด้วยการตั้งสภาปฏิรูปขึ้นมา ถ้าไม่ทำ เดือดร้อนงานนี้ถึงสถาบันนะฮะเดือดร้อนไม่ใช่เฉพาะพลเอกประยุทธ์ครอบครัวพลเอกประยุทธ์นะทหารจะเดือดร้อนกันหมด นะครับเพราะจะเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของประชาชนทุกหมู่เหล่า อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะกบสที่ว่าวุ่นวายที่ว่ายิ่งใหญ่ที่ว่าจำนวนมากแต่คราวนี้จะวุ่นวายยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมซึ่งอยากจะเกิดขึ้นไหมไม่อยากให้เกิดขึ้น ทางออกนะครับมีทางเดียว แม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับเดินยุทธการไตรรงค์นะครับจากนั้นก็มาทำการแก้ไขปัญหาด้วยการตั้งสภาปฏิรูปประเทศก็จะผ่านพ้นไปได้ปัญหาต่างๆก็จะซอฟลงทันที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กอดใดๆที่ใจเคยอุ่น แก้มละมุน ที่เราเคยหอม ชื่นต้องห่างพลัน ทั้งยังรักกัน สุดฝืน รักกายเรากล้ำกลืนได้เพียงยืนกอดสายลม ปกป้องเธอด้วยความไกลห่าง ห่างกายกัน ป้องกันวันคืน คม อยู่กับเยา บ้านเราคุ้มภัย เหมาะสม กอดกายกับสายลมให้ลมพัดใจไปกอดเธอ
อีกไม่นานเท่าใดอ้อมกอดนี้ จะคืนกลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกัน เพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย
เหนื่อยแค่ไหนหัวใจไม่หวั่น ด้วยแรงควันที่เธอมอบด้วยใจ เสียงก็รู้สู้เพื่อทุกคนปลอดภัย ขอบคุณทุกหัวใจแม้เราจะไกลเกินกอดกาย
อีกไม่นานเท่าใดอ้อมกอดนี้ จะคืนกลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย อีกไม่นานเท่าใด อ้อมกอดนี้ จะคืนกลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย ก้าวเดินไปด้วยกันจนถึงวันเรานั้นได้กอดกัน